สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพฤหัสมาดูกันว่า 18 ถึง 24 กรกฎาคม 2564 ดวงดีของคุณคือเรื่องอะไร เชิญครับ
ดวงดีของคุณนะคะ ก็คือ มันจะเป็นสัปดาห์
ผมขยายให้ดูดีไหมเนี่ย <laughs> ดูได้เนาะ
มันจะเป็น
มันเป็นดวงดีโชคดีแล้วครับ
สัปดาห์ที
เป็นดวงดี
่ ค่ะมันจะเป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องอะไรยุ่งยากอะไรเข้ามามากมายก็แล้วแต่สำหรับคนเกิดพฤหัสนะคะ แต่ดวงดีของคุณก็คือคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้อย่างที่คุณแบบเองก็อาจจะนึกไม่ถึงนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีปัญหา คนอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณอะไรเยอะแยะไปหมด แล้วคุณก็สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้กับคนพวกนั้นได้นะคะ ไพ่อันนี้นี่ จริงๆแล้วมันจะเป็นไพ่ออกแนวด้านลบนะคะ แต่ในเมื่อมันมาอยู่ด้านดีแล้วเนี่ย มันก็ดีแล้วค่ะที่มันอยู่ด้านดี เพราะมันหมายถึงว่าคุณเองจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนอะไรกันมากมาย ซึ่งการที่คุณให้ความช่วยเหลือเขาเหล่านั้นนี่แหละค่ะ หรือไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นแหละค่ะ จะนำมาซึ่งโชคดีกับคุณ อย่างน้อยเนี่ยคุณอิ่มใจและคุณรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นซึ่งมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแล้วคุณก็จะมีความสุขและมันจะนำโชคดีมาสู่คุณนะคะ
ครับ ครับ หรือแม้กระทั่งถ้าหมายถึงตัวเราเองเนาะ เจอปัญหาก็แก้ได้
ค่ะ ค่ะ
เจ็บป่วยก็อาจจะฟื้นคืนได้นะครับ โชคดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คือไม่ย่ำแย่ไปอย่างที่เห็นในไพ่ เพราะว่ามันอยู่ในด้านดวงดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้คือเรื่องอะไรนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ระวังเรื่องของสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจ สิ่งที่เราไม่รู้นะครับ เช่น คำล่ำลือ ข่าวลือ ข่าวลวง ข่าวหลอกนะครับ นั่นหมายความว่าระวัง โดนเป่าหูนะครับ หรือเชื่อในสิ่งที่เราไม่ได้เห็นกับตา ไม่ได้เข้าใจมันจริงๆนะครับ อย่าเชื่อคำโกหก อย่าเชื่อเรื่องหลอกลวงนะครับ คล้ายๆกับดวงของวันก่อนๆนั้นเนี่ยที่ผมเตือนไปแล้วนะครับ เรื่องข่าวคราวที่มันเชื่อไม่ได้ ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะคุณไม่ได้เห็นด้วยตานะครับ อยู่เฉยๆนะครับ อย่าไปเชื่อมัน อาจจะเจอ การหลอกลวงเข้ามาได้นะครับ ในสัปดาห์นี้อย่าหูเบาเป็นอันขาดข้อ1นะครับ แล้วก็ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างเมื่อกี้ดวงดีของคุณคือการแก้ปัญหานะครับถ้ามีปัญหาอะไรการที่คุณ ไม่ลุกขึ้นจัดการกับมันนะครับแล้วก็มัวแต่ ไม่จัดการหรือไม่ทำอะไรเลยก็สร้างปัญหากับคุณเหมือนกันนะครับงั้นคุณต้องลุกขึ้นทำอย่างที่ ดวงดีของคุณเป็นนะครับมีปัญหาจัดการแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชัดเจนคุณไม่เข้าใจคุณไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง คุณร้องขอความช่วยเหลือได้นะครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับงั้นการอยู่นิ่งเฉยไม่ใช่เรื่องดีสำหรับสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็การรับฟังข่าวสารที่ มีโอกาสจะไม่ใช่เรื่องจริงอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ก็จะมีโอกาสสร้างปัญหากับคุณได้ในสัปดาห์นี้ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพระวังสุขภาพเรื่องสายตานะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับการใช้สายตามากๆการอยู่ในแดดจัดจ้าๆนะครับใส่แว่นกันแดดไว้จะดีที่สุดนะครับการจ้องจอพวกโทรศัพท์นานๆนะครับหรือจอทีวีจอคอมพิวเตอร์ต่างๆอาจจะสร้างปัญหาให้กับสายตาได้นะครับต้องระวังนิดหนึ่ง แล้วก็พวกบ่าไหล่นะครับสองข้างอาจจะมีปัญหาเจ็บปวดขึ้นมาได้นะครับก็ระมัดระวังนะครับ นี้มาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรคนเกิดวันพฤหัสว่าอะไรนะครับสัปดาห์นี้รับพรไปเลยนะครับไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มีความเข้มแข็งเช่นกันนะครับ อย่าตกเป็นเบี้ยล่างอย่ายอมให้สถานการณ์มาบีบรัด เราหรือล้อมตัวเราไว้นะครับขอให้มีความ อดทนนะครับแล้วก็พร้อมเผชิญกับอุปสรรครอบตัวพร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับขอให้มีความสามารถแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสโชคดีนะครับ
คนเกิดวันพฤหัสเลยกับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยพี่ไก่
ครับ
ดาบดาบหมดไปเลยนะคะ
คล้ายๆกัน นะก็เป็นสัปดาห์ที่อาจจะหนักหน่อยแต่ก็ดีแล้วครับดวงดีของคุณคือการแก้ปัญหาได้นะส่วนดวงร้ายก็อย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วตรง รวมไลฟ์สองดาบนี้ เป็นอาทิตย์ที่ไม่ควรโพสต์หรือแชร์อะไรทาง Facebook เลยนะพี่เนาะเพราะว่าข้อมูลที่โพสต์หรือแชร์ไปอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่จริงโพสต์ไปแล้วตัวเองจะเดือดร้อนซะเปล่าๆด้วยเนาะ
ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้งานพวกออนไลน์อะไรอยู่นะแถมนิดนึง คนเกิดวันพฤหัสนะครับถ้าคุณใช้สื่อโซเชียลมีเดียก็ระวัง เรื่องพวกนี้ด้วยนะอย่างที่คุณการพูดนะครับอาจจะไม่ค่อยเป็นสัปดาห์ที่ ดีเท่าไหร่จริงๆถ้าต้องใช้อยู่แล้วเพราะเป็นงานหรือเป็นกิจกรรมที่คุณต้องทำเป็นประจำก็ทำไปนะครับไม่ได้แปลว่าห้ามทำเด็ดขาดนะฮะอย่าบ้าจี้ขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะรอบคอบขึ้นทำด้วยความระมัดระวังขึ้นอาจจะเจอปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างคล้ายๆกับที่ผมเจอวันนี้นะ
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆมันก็อาจแค่อ๋อมันจะเจอปัญหาพวกนี้นะครับก็อย่าไปตื่นตูมจนว่าโอ้ยมันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรมากมายนะครับบางทีมันก็อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่เตือนขึ้นมาเท่านั้นเองว่าก็ระวังอาจจะเจอแต่ โชคดีว่าด้านการแก้ปัญหาคุณดีมากๆในสัปดาห์หน้านะครับงั้นไม่ต้องห่วงคุณก็จะแก้ปัญหาได้ด้วยสติที่คุณมีนะครับแล้วก็ไพ่อวยพรแล้วขอให้คุณแก้ปัญหาเหล่านั้นได้สำเร็จนะครับ ขอให้คนเกิดวันพฤหัสโชคดีครับ